สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ตำตีนไก่ค่ะตำเล็บมือนางล่ะค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้แซ่บๆนำกันหมักมะระแล้วก็ไอ้อิหยังก็คือ
ใบไอ้คะน้าเอออ้วน
ต้นคะน้าค่ะผักกับ แล้วก็สลัดคอสมาเด้อค่ะ
ๆครับแซ่บๆครับเดี๋ยวกันนะ
พี่น่ะน้ำมันอยู่พี่น่ะข้างหน้า
อืม
ตีนใหญ่ๆลบปากบ่คำเดียว อืม
อย่าบอก สุดยอดเลย
อืม
นะ
กรอบอืม
อืมเดี๋ยว อืม
ตีนใหญ่อีหลี
ปากเต็มคำเลย
สวดปาก
อืม
กรอบดีเนาะ
กรอบดีครับอืม เอาไปผัดกับแซ่บเลยเนาะ
อืม
จริงๆ มันที่บ้านไปเลย
อืม บ่ต้องผัดใส่หมูเด้อ
อืม
ผัดน้ำมันหอยอะ
อืม บิ๊กไซส์ <laughs>
บ่กรอบซื่อๆเด้ หวานนำ
อืม ถ้าไปผัดมันที่บ้าน อย่างนี้ แซ่บ
ตีนไก่โลหนึ่งค่ะ จุ่มน้ำปลาร้าฉ่ำๆ
คำหนึ่งเต็มๆเลย <laughs> เต็มคำแท้ๆ
สดอยู่งาม
อืมยัง
เครือเทศสีดา
อืม ฉ่ำแท้ ช่ำๆเลย
ช้ำน้ำปลาแดกบ่ <laughs> ผิดไก่อ้วบอวบ
เออ <coughs> อืม เก็บสมัคร <laughs> ชอบเข้าไป ออกงอนหูเลยหูมือ <laughs>
ซดน้ำตามอ่ะ มันต้องระวัง
อืม
แม่ไอ้เฟิร์นกินกัดสองคำเลย
อืม กินนี่แท้ มะระบ่เนี่ยอืมอืม อืม อืมกินได้ไหมไง มันอ้วนอ่ะ
กึดกึดดี
อืม
บ่ต้องกัดมันค่ะโมมเลย
กินได้บ่เบื่อเนาะพี่เนาะ
แซ่บบ่
อืมครับ
อืม
อืมรดน้ำเนี่ย
ก็เอา
สุดแทมเลยนะ <laughs> สุดสุดเลย ได้ถึงน้ำได้ถึงเนื้อ
โอ้ อืม
เจ้าถิ่นติ
ใบไม้
นึกว่า
ดีแล้วบ่มีแมงวันมื้อนี้เนาะเป็นบางมื้อเนาะ
อืม อืม
บางมื้อก็หลาย อีหลีเด้อค่ะบางมื้อนี่เห็นบ่คือมื้อนี้บ่ทันเห็นจักโตเลยน่ะ
โอ้ย
มันเป็นนำหยัง
ไล่นำบ่ทัน <laughs>
บางมื้อนี่อะพาแต่นั่งลงนี่อ้าวมาแล้วบัดเนี่ย อืม
ทำไงพวก ที่โดน
ใส่บักกอกพร้อมแฮ่งแซ่บค่ะ
อืม
หอมบักกอกแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
แซ่บหลายเนาะนั่นนั่น
<coughs>
มันสิสมัคร
อืม
สดอันเป็นคนแบบ สดแต่มันหูบ่เป็นคือเขาแหม มันสิต้องอยากเป็นได้คันสดอิหยังเผ็ดๆจั่งซี้
เนาะ
สดบ่เก่งอย่าไปสดอันตราย คันสมัครก็เบิดอารมณ์กินพร้อม บ่กินใบมันค่ะ กินแต่ต้น
อ้วนแท้ <laughs> อ้วนๆเลย โอ้ย
คน คนไปซื้อกะ เฮ็ด
โอ้เต็มคำแท้ๆเลย
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดอัน เดี๋ยวเอาอันน้อยน้อย เลือกอันน้อยน้อยมาเฮ็ด
อ้วนแต่ก็แซ่บ
เอาเด้อ
นะพอตี
อืม กินแล้วพูดจิตใจ
อืม เนี่ยกิน
อันนี้เฮ็ดง่าย
สองอืมนี่เป็นยังไง ไงไปละ มันต้องใส่กับน้ำให้มันซ้ำๆมันยัง
<laughs> สดติล่ะ
นัวกันเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> อืม อืม
เกลี้ยง บักเขือเทศถ้าตำใส่สิบักเขือดิบ มันจั่งบ่เป็นอีเลีย บักเขือเทศสีดาดิบๆอะ
อ๋อสิกระแซบ อืม
อันนี้มันสุกแล้วมันเป็นเอเลีย
แซ่บอยู่เลยสดใส่กับน้ำนะ
อืม
อืม
เกลี้ยง
ขายดีแล้วมึงเนี่ย
โอ้ย ใบไม้เหี่ยใส่หัวผู้ใดคิดฮอดวะ
อืม
สวัสดีอยู่บ่ ป๊าด มื้อใดก็เกลี้ยง
กินดีอยู่ดี
กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มอีหลี <laughs> ซุมนี้ <laughs> แซ่บ
อืม
ตีนไก่โลหนึ่ง หือ แข้งให้อยู่บ่
พอพอ อืม อืม
อยู่ได้แล้วบ่
แซ่บแซ่บอืม
สิไปแล้วเด้อค่ะบัดนี้อิ่มแล้ว ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ